ที่เคยมาพบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ว่าไงตั้งแต่วันที่คุณเดิน วันที่เราได้นั่งมองตายังไงก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดว่า Yeah ขอเสียงสาวสวยที่มีความ beautiful หน่อยครับผม Yeah I love you Hey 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 ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีร้องท่อนนี้ร้องกันดังๆโอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่ง ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาด คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดได้ Yeah I love you everybody. Thank you teacher. โอ้ เป็นภาษาอังกฤษเพียงไม่กี่คำที่คุณครูสอนมาแล้วพูดได้ แต่เห็นไหม Sit down thank you ชีวิตนี้ก็ฝึกมาแค่นี้แหละครับผม พอคนสั่ง sit down สัญชาตญาณก็ thank you teacher เลยครับ ใครเป็นเหมือนผมบ้างฮะ ฮะ I love you คนไหนเนี่ยเสียงมาอีก เฮ้ย I love you ครับผม เดี๋ยวบอกรักผมแฟนมาด้วยหรือเปล่า ดีมากแล้วผมขี้เกียจจะมีรอยเท้ากลับบ้านตรงหน้านี้ นะยังไม่มีนะ เหมือนกันเลยนี่ก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกัน เอางี้นะ เดี๋ยวเราร้องเพลงก่อนแป๊บนึง เอาไลน์ไว้แลกคุยกันไหมข้างหลัง เนี่ยตอนนี้เรายังไม่ว่างไงเราทำงานอยู่ไง นะ <laughs> นี่แหละครับผมมาพิษณุโลกก็เห็นสาวๆไม่ได้ครับแต่ก็พิษณุโลกถือว่าหน้าตาดีนะเนี่ยมองไปข้างล่างใครรู้ตัวหน้าตาดีครับยกมือหน่อยโอ้ย โอ้ ดูดิ ตกหลุมรักเฉย เป็นการแก้ตัวที่ ไปได้เรื่อยๆ ดูนะห้าคนนี้ภาวนาให้หน้าทิ่มลงไปเมื่อกี้นี้ อยากจะเอาหน้าจุ้มกับเราสิเมื่อกี้นะ บอกเลยแผนนี้เกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง ต้องบอกว่าคนที่นี่น่ารักมากๆนะเมื่อกี้เห็นมีร้องตามกันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ร่วมสนุกกันแต่ต่อจากนี้ไป ผมอยากเห็นคนพิษณุโลกโยกให้แรงกว่านี้ได้หรือเปล่าครับตรงนี้ยืนกันแน่นๆนี่โยกกันถนัดไหมฮะ เดี๋ยวคนพิษณุโลกเขาพูดกันไม่ได้เหรอตรงนี้ ใช่พูดได้ปะ โยกได้ไหมฮะ โยกได้นะเต้นเป็นเปล่า หลายคนก็ไม่ถนัดเต้นแบบที่โล่งแจ้งไงอาศัยแบบมืดๆไฟวิ่งมืดๆถึงจะถนัดจ้ะ อันนี้เต้นได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเต้นพร้อมๆกันครับ เพลงนี้มอบให้คนน่ารักโดยเฉพาะเลยครับผม เฮ้ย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  บอกให้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะฉันบอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอยากให้ผมมองตา บอกว่าอยากให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักก็บอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรให้หมด ถ้าหากว่ายังรักให้ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวันนะ ถ้าหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันเนี้ยไม่รู้นะคงไม่รับผิดชอบหรอก แต่ถ้าหากเราคิดตรงกัน และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด ข้างหน้าข้างหน้า ด้านนี้ด้านนี้ อย่าหาว่าไม่เตือนอย่าหาว่าไม่เตือนอย่าหาว่าไม่เตือนบอกให้ บอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ไม่ฟังเพียงคอยดู
อยู่แล้ว ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัว
ไหนล่ะพิษณุโลกบอกโยกเป็นเนี่ยตรงเนี้ย บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาเจ้าให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักก็บอกว่าอย่าน่ารักอยากจะเจ้าอะไรห้ามหมด ถ้าหากว่ายังรักไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวันนะ ถ้าหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะคงไม่รับผิดชอบหรอก แต่ถ้าหากเราคิดตรงกัน และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหมว่าอยากจะเอาอะไร โอ้ คุณพี่ครับ พี่คนพิษณุโลกป่ะครับ คนไหนนะคนที่ไหนนะ